สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะเป็น ตำลาวรวมเซียนครับพี่น้องเนาะรวมเซียน อ่าหลายๆสำนักเพิ่งจะมาสรุปตัวเลขพร้อมครับพี่น้อง สรุปตัวเลขให้พี่น้องซี่เบิ้งครับผมบ่ว่าจะเป็น อ่าเซียนที่ได้ลงคลิปไปแล้วครับพี่น้องเนาะก็ถือว่า ทบทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ้งไปนำกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับคลิปนี้เป็นชุดรวมเซียนครับผมอาจารย์เอปันโชคครับผมพี่น้องเนาะหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับผม รวมไปถึงเลขเด่นเดินดีสูตรเก้ามาเชียร์พ่อลาดพร้าวครับผม ว่าหันกระชนกันแปดกับเก้าครับพี่น้องเลขมาแปด ครับ อาตัวที่ครับผมเลขมาเก้าครับพี่น้องเนาะ ครับ เบิ้งมั่มกันครับพี่น้องงวดนี้แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับผมมาสรุปให้พี่น้องซี่ได้เบิ้งไปนำกันเอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียน นำเชียร์ พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์ พารวยครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ นี่ก็เป็นแนวทางตำลาวของอาจารย์เอครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอปันโชค งวดหันก็เข้าที่สี่หกครับผมครับ สี่หกหกสี่ งวดนี้ครับพี่น้องครับเด่นบนล่างสอง สาม สี่ตัวเดิมครับผม ชุดประกบคู่สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามตัวเน้นเด้อครับพี่น้อง แล้วก็มาสี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้าและห้า เก้าครับ นี่แหละครับผม เน้นไปที่สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม เพิ่นก็ยัง เล่น เลขติดสี่ครับพี่น้องเนาะเน้นไปที่สี่ ครับอาจารย์เอปันโชคครับ เลขบินป้าดาครับพี่น้องว่าหันมาตัวเดียวครับผม ศูนย์ไม่มี หกไม่มาครับผม หกไม่มีสี่ไม่ศูนย์ไม่มีครับพี่น้องเนาะถ้าว่างสันก็จะวิ่งเข้า งวดนี้เด่นบนล่างสองกับสี่ครับผม แล้วก็ ชุดวิ่นจะเป็นสอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้าครับผม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า เน้นไปที่สองนะครับผมเน้นไปที่สองครับ เลขวินป้าดาครับ อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะครับหลังปีใหม่กลับมาแล้วครับผม ครับ เด่นสี่กับห้าอาเด่นสี่กับเก้าแล้วก็ห้ากับศูนย์ครับผม ชุดสองตัวบนล่างสี่ สอง สี่ เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดครับผม เด่นไปที่สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดครับ อาจารย์สุเมธครับพี่น้องเนาะเด่นบนล่างหกกับเจ็ดเน้นไปที่หก ครับเผลอบ่ได้เด้อครับผมอาจารย์สุเมธ หกคู่นี้เน้นสี่ หก สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด หก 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 เจ็ด เน้นไปที่สี่ หก หก หกและหก เจ็ดครับ อาจารย์ชมพู่ครับพี่น้องเนาะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ครับวิ่งลูดอาจารย์ให้สองกับเจ็ดครับผม ชุดสองตัวบนล่างก็จะมีสอง สอง สอง เจ็ด สอง เก้า สอง สี่ครับผม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด สี่ สอง หนึ่งและเจ็ด หนึ่ง เม็ดเดียวหนึ่ง สอง เจ็ดครับ ตัวเน้นของเพิ่นจะมีสอง เจ็ด สอง เก้า สอง สี่ เจ็ด สี่ สอง หนึ่งแล้วก็เจ็ด หนึ่งครับ พี่ประกายครับพี่น้องเนาะ เน้น สอง เจ็ดกับสาม เจ็ดครับผม วิ่งลูดเจ็ดครับผม หลักหน่วยบน สี่ สอง เจ็ด สี่ สาม เจ็ดหลักร้อยสี่กับห้า ครับสิบล่างหนึ่ง ห้า เก้าเน้นไปที่เก้าครับผมสองตัวล่าง หนึ่ง สี่ ห้า สี่และเก้า สี่ครับ พอลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะว่าหันเข่าเก่า งวดนี้มีสามสี่เจ็ดศูนย์ครับผมสามสี่เจ็ดศูนย์นี่ก็ลงไปก้อนหน้านี้ได้ครับผมมาทบทวน สามสี่เจ็ดศูนย์ ครับ เก้ามาเชียร์เจ็ดแปดเก้าครับผมมาหันกันเข่าครับพี่น้องเนาะ เข้าที่เก้าครับผม งวดนี้ได้หนึ่งสองสาม ครับ ได้หนึ่งสองสามแล้วก็ เด่นเดินดี งวดที่แล้วได้เก้ากับศูนย์เข้าครับพี่น้องเนาะงวดนี้ได้ห้าหกเจ็ดครับ ถ้าเบิ้งในส่วนสามสำนักนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ จะเห็นว่า อ่า พอลาดพร้าวเพิ่นจิ ชนเจ็ดกับเด่นเดินดีครับผม ส่วน พอลาดพร้าวชนเก่ามาเชียร์คือ สามครับพี่น้องเนาะ ชนสาม ครับ นี่แหละครับผม สามกับเจ็ดครับผม สามกับเจ็ดครับพี่น้องเนาะลองเบิ่ง นี่ครับผมตัวตัวชนได้ครับผมอาจจะชนบกทอกันเพียงสาม อ่า สามสำนักมหันชน ก็คือแปดกับเก้าครับพี่น้องเนาะงวดนี้ บ่ชนกันหมดทั้งสามสำนักครับ มีชนสามคือพอลาดพร้าวกับเก่ามาเชียร์แล้วก็ ชนเจ็ดคือเด่นเดินดีกับพอลัดพาว อาจจะเอาสามกับเจ็ดมา เป็นตัวเด่น แล้วก็เอานี่แหละครับพี่น้องเนาะเลขที่เหลือก็สิถือว่าหลายตัวอยู่ สี่ศูนย์หนึ่งสองหก สี่ศูนย์หนึ่งสองห้าหก ครับ ตัววิน แต่ว่าที่เห็นเห็นนี่ก็ สองสามเจ็ด น่าสิมาแรงอยู่ครับพี่น้องเนาะ สองสามห้าเจ็ดครับผมสองสามห้าเจ็ด เอาพิจารณาเบิ้งครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมาด่วนๆเด้อครับพี่น้องเนาะตำลาว คนภูเขาครับผมครับงวดนี้อาจารย์ส่งให้ตัวเด่นคือเก้ากับศูนย์ครับผมมี หนึ่งเก้าแล้วก็สองเก้าครับพี่น้องเนาะ เลขติดบนล่างศูนย์หนึ่งสองเด้อครับพี่น้องเลขติดบนล่างศูนย์หนึ่งสอง ชุดเต็ม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสี่ สองห้า สองหกครับผมครับแนวทางตัวเลขอาจารย์คนภูเขาครับพี่น้อง ครับ เอาอีกหนึ่งสำนักครับพี่น้องเนาะเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี อาจารย์กรครับผมตำลาวอาจารย์กรถือว่าเด็ดเด้อครับผมหัววังหันเพิ่นเขา สี่หกครับพี่น้องเนาะสี่หกหกสี่ งวดนี้เพิ่นก็ให้รูดหกครับผมครับ รูดหกครับพี่น้องแล้วก็ สองตัวบนล่างก็สิมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ครับผมครับ แล้วก็ชุดสามตัวก็จะเป็นศูนย์หกสาม สี่ตัวก็เป็นหกศูนย์หกสาม แล้วก็ในส่วนตัวเน้นก็จะเป็นหกศูนย์กับหกสามครับพี่น้องเอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะเลขอาจารย์กร เอฟ ซี ใจดีเพิ่นส่งมาให้ครับผมเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทาง ตำลาวรวมเซียนครับผมครับ ก็เอามาสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งครับผม ก็ถือว่า อ่าหลายๆเซียนก็ได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ้งแล้วเด้อครับผมไล่เลี่ยงมาตั้งแต่ พอไพบูลย์ พอชนินพอเสิร์ชครับพี่น้องเนาะ ครับผม หรือว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขของอาจารย์ผู้พิปกายอาจารย์เอครับพี่น้องครับผม อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะ ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเป็นแนวทาง อ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แปดมกราคมหกสิบแปดตำลาวสองทุ่มครึ่งครับถ้า บ่มีหยังผิดพลาดครับพี่น้องเนาะเลขชนกันก็คงจะ มีให้เห็นล่ะครับผมเมื่อแรงนี้ครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับผมแนวทางตำลาวกับนำเชียร์พารวย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ